นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ข้าพเจ้าขอนอบน้อม และบูชาต่อคุณพระศรีพระรัตนตรัย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ พระบิดามารดา พ่อแม่ครูบาอาจารย์ทุกๆท่าน ตลอดจนผู้มีพระคุณทั้งหลาย และขออนุญาต ท่านผู้ที่ปฏิบัติทั้งหลายทุกๆท่าน และเพื่อนๆทั้งหลายทุกๆท่าน ด้วยเวลาณโอกาสนี้ นิพพานะปัจจโยโหตุ อานาปานสติ จากจังหวัดภูเก็ต ทานศีลภาวนา ทุกข์และหนทางดับทุกข์ อริยสัจสี่ มรรคมีองค์8 ขันธ์5 ปฏิจจสมุปบาท ศีลสมาธิและปัญญา อานาปานสติ สมาธิ ปฏิบัติเพื่อความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง สวัสดีครับ เพื่อนๆทุกๆท่าน คลิปนี้จะเป็นคลิปพิเศษนะครับ ผมเรียกว่าโรตีใส่ไข่นะครับ โรตีใส่ไข่เป็นคลิปพิเศษนะครับ เจ้าชายสิทธัตถะ เป็นราชโอรส ของพระเจ้า สุทโธทนะและ พระสิริ มหามายานะครับ เจ้าชายสิทธัตถะ ท่านเสียสละ สมบัติ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างนะครับ สละวังสละความสบายนะครับ หนีไปอยู่ ในป่านะครับ เพื่อหาหนทาง ดับทุกข์ นะครับ เพราะว่าท่านได้เห็นว่า สิ่งที่ท่านเห็นมานั้น ตั้งแต่เด็กๆล้วนแล้วมันมีแต่ความทุกข์นะครับท่านก็เลย ออกค้นหา หนทาง ที่จะพ้นจากทุกข์ทั้งปวงนะครับ เมื่อท่านได้ไปหาครูบาอาจารย์ ศึกษา นะครับ ปฏิบัติสมาธินะครับ มีครูบาอาจารย์ ถึง6ท่านนะครับ ล้วนแล้ว สำเร็จ ทำชั้นสูงนะครับ แต่ก็ไม่สามารถพ้นทุกข์ได้นะครับ แล้ว องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่าน ได้ค้นหาด้วยตัวของท่านเอง ไปนั่งอยู่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ ต้นใหญ่ต้นหนึ่งนะครับ แล้วปฏิบัติด้วย อานาปานสติ สมาธินะครับ แต่ก่อนหน้านี้นั้นคือท่านปฏิบัติ คือเข้าไปในฌานลึกนะครับถึงฌาน ชั้นลึกนะครับสามารถที่ ถอดจิต ได้นะครับ แต่ท่าน ยังเห็นว่ามันยังไม่พ้นจากทุกข์นะครับเพราะออกจากสมาธิแล้ว มันยังทุกข์เหมือนเดิม ความทุกข์ไม่หายไปนั่นเองนะครับ ท่านจึงใช้อานาปานสติหรือปฏิบัติอานาปานสติ นะครับ ให้มีสติ นะครับ อยู่กับลมหายใจเข้าและลมหายใจออก ทุกขณะนะครับ จนถึง เวลาและวันที่ท่าน ได้สำเร็จ ธรรม สูงสุด คือการ หลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ได้ค้นพบ วิธีดับทุกข์นะครับ และ ได้ตรัสรู้เป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมโพธิญาณหรือที่เราเรียกว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า องค์ปัจจุบันนั่นเองนะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโคตมะนะครับ และ ได้โปรด พระปัญจวัคคีย์ ทั้งห้านะครับ ซึ่งหนึ่งในห้านั้น พระอาจารย์โก นทัญญะ ซึ่งเคยเป็นอาจารย์ของท่านในวังมาก่อนนะครับ ที่นับถือศาสนาพราหมณ์ แล้วออกบวชอยู่ในป่า เป็นฤาษีหรือดาบสนะครับ คือพูดง่ายๆว่าท่านได้โปรด พระ ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าได้สำเร็จบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์นะครับ และมี อีกหลายๆท่านนะครับเช่น พระโมคคัลลานะ พระสารีบุตรพระโมคคัลลานะ พระมหากัสสปะนะครับ พระอานนท์ และอีกมากมายหลากหลายนะครับ ที่ผม พูดถึงนี้ อาจจะ จำชื่อได้ไม่หมดนะครับแต่มีเยอะมาก จนมาถึง พราหมณ์ คนสุดท้าย ก่อนที่ท่านจะ ดับขันธ์ปรินิพพานนะครับ แล้วพราหมณ์คนนี้นั้น เป็นคนสุดท้ายที่พระพุทธเจ้าบวชให้ ในเวลากลางคืนนะครับ ก่อนที่ท่านจะดับขันธ์ปรินิพพาน ในยามสามนะครับ และ ได้ให้พราหมณ์ คนนี้นะครับ ให้บูชาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ เป็นสรณะเป็นที่พึ่งนะครับ และให้เอาสติ อยู่กับลมหายใจเข้าและลมหายใจออกทุกขณะ นะครับ เพราะเวลามันเหลือน้อยเต็มทีแล้ว พราหมณ์องค์นี้นั้น เกิดความศรัทธาในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และได้ปฏิบัติอย่างจริงจังมุ่งมั่นด้วยความตั้งใจ อธิษฐานว่า ขอให้ท่านนั้น ได้บรรลุสำเร็จธรรม ก่อนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะดับขันธ์ปรินิพพานด้วยเถิดนะครับ และก็เป็นดังที่คำปรารถนาจริงๆนะครับ ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ก่อนที่พระพุทธองค์จะดับขันธ์นิพพานในคืนนั้นนั่นเองนะครับ แล้วมันเกิด คำถาม ในใจของผมนะครับ ที่ผมว่าโรตีใส่ไข่นั้นพิเศษนั้น จะเป็นอย่างไรนะครับ ลองฟัง ให้ดีๆนะครับ เดิมแล้วผมนี้นะครับ เกิดมาในตระกูล นับถือศาสนาอิสลามนะครับ ในตระกูลของผมนั้น เคร่งศาสนามากนะครับ ญาติพี่น้อง และพ่อของผมนะครับ แต่ผมนี้ ไม่เหมือนใคร ในตระกูลนะครับ ก็คือ แหวกแนวออกมา คือ ไม่เชื่อใคร ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เชื่อพระพุทธเจ้า องค์เดียวนะครับ เชื่อพระพุทธเจ้าองค์เดียว ทำไม ทำไม ผมต้องทำแบบนี้ ทำไมผมต้องออกมาจากศาสนาอิสลาม รู้ไหมครับว่ามันยากมาก มันไม่ได้ทำง่ายนะครับ เพราะการที่ผมออกมาจากศาสนาอิสลามนั้นนะครับ หากว่าพ่อผมตัดพ่อตัดลูกนะครับ นั่นหมายความว่าผมจะไม่สามารถ เข้าไปเหยียบบ้านได้อีกต่อไปนะครับ แต่ ดีว่า ท่านรับผมได้นะครับ เพราะว่าท่านเลี้ยงผมมาท่านตัดไม่ขาด ส่วนแม่ของผมนั้นท่านรับได้ตั้งนานแล้วนะครับ ส่วนญาติพี่น้องอีกหลายคนนั้นอาจจะรับไม่ได้นะครับ เห็นไหมครับว่ามันยากไหม มันยากมากแค่ไหน สิ่งที่ผมทำมันไม่ได้ง่ายนะครับ มันไม่ได้ง่าย เพราะผมไม่ได้เกิดมาเป็นสมบูรณ์แบบ เหมือน หลายๆคนที่เกิดมาในศาสนาพุทธ นับถือศาสนาพุทธ แต่ผมเกิดมาในศาสนาอิสลาม นับถือศาสนาอิสลาม และออกจากศาสนาอิสลาม มาปฏิบัติตามรอย ทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ ทำให้เกิดคำถามในใจลึกๆนี้ ว่า ผมเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาทำไม และ ต้องการอะไร ต้องการทำอะไร นะครับ มันเป็นคำถามในใจลึกๆของผมนะครับ ผมเลยตัดสินใจ ออกจากศาสนาอิสลาม มาปฏิบัติตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จ พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ เพื่อที่จะให้พ้นจากความทุกข์ทั้งปวงนะครับ ผมได้ปฏิบัติอย่างจริงจัง ตั้งใจมุ่งมั่น และ ทุกกิริยาบถนะครับ ปฏิบัติด้วยอานาปานสตินะครับ เห็นไหมครับ นี่คือการที่เราทำจริง ใช่ไหมครับ เราทำจริง เราตั้งใจจริงนะครับ ปฏิบัติตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ท่านบอกเลยนะครับ ทำตามที่ท่านบอกเลย ที่ท่านแนะมาสอนมาในคัมภีร์ต่างๆนั่นแหละ เดินตามรอยท่านเลยครับ แล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอน แล้วตาจะได้สว่างนะครับ ใจจะได้สว่างนะครับ และจะหาทางออกจากความทุกข์ทั้งปวงได้นั่นเองนะครับ นี่ถ้าว่าเราเดินตามรอยทาง และคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านได้ชี้ไว้ว่า เดินอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้นะ สิ่งที่ประสบความสำเร็จก็คือ ถ้าเราทำตามท่าน เราพ้นทุกข์ได้แน่นอนนะครับ อย่ารอชาติหน้านะครับ เพราะว่ามันนานเกินไปนะครับ เราเกิดมาในชาตินี้100 ปี สมมุติว่าอยู่ได้100 ปีใช่ไหม ถามใจตัวเองลึกๆว่า พอแล้วยัง เบื่อแล้วยัง อิ่มแล้วยัง พอได้สักทีไหม จะเกิดอีกกี่ภพกี่ชาติ อีกกี่กัปอีกกี่กันนะครับ หลายๆกัปหลายๆกันหลายๆภพหลายๆชาติ พอได้สักที แล้วมึงนะครับไอ้นี่คือพูดกับตัวเองถามกับตัวเองนะครับตอนที่ปฏิบัติ ไอ้นี่คือผมพูดถึงตัวเองนะครับไม่ได้พูดถึงใคร เมื่อถามไปถามมาถามในใจลึกๆนี้ นะครับ นี่แหละที่ว่าจุดที่ทำให้ผม เดินทาง ตามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ ด้วยการปฏิบัติอานาปานสตินะครับ ทำในชาตินี้ เพียรในชาตินี้เอาจริงๆจังๆให้ชาตินี้ ถวายชีวิตให้พระพุทธเจ้าเลยนะครับตายก็ตายไปเลยนะครับไม่ต้องกลัวตายทำถวายชีวิตไปเลยนะครับ เอาแบบเอาจริงเอาจังไปเลยนะครับ ทำไปเลยอธิษฐานไปเลยว่าขอชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายจะได้หรือไม่ได้ช่างหัวมัน ทำให้จริงๆนะครับ เดินตามท่านเลยอานาปานสตินะครับ ถ้ามันตายก็ให้มันตายในท่านั่งตายในท่านอนตายไปด้วยลมหายใจเข้าหายใจออกเลยนะครับ ตั้งใจแบบนี้เลยนะครับ เมื่อหาทางออกจากความทุกข์ ทั้งปวงได้แล้วนั้นนะครับ นั่นแหละ เป็นอิสระนะครับ เท่ากับว่าเรา ได้เป็นลูกขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคนหนึ่ง ที่สมบูรณ์แล้วนะครับเพราะว่าเราไม่มีความทุกข์ เราไม่มีความสุข เราไม่ได้อยู่กับความทุกข์และเราไม่ได้อยู่กับความสุขนะครับ ไม่มีอะไร ให้เราเป็นนั่นเองนะครับ มันก็เป็นอิสระ จากทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ในโลกสมมุตินี้นะครับ นานเท่าไหร่แล้ว หลายๆภพหลายๆชาติหลายๆกัปหลายๆกัน ที่เราเคยหลงอยู่ ไม่รู้เท่าไหร่ จำไม่ได้ นึกไม่ได้นะครับเพราะมันนานเหลือเกินนะครับ เพราะฉะนั้นอย่ามัวเสียเวลา หลงอยู่ กับที่เราเคยหลงมาแล้วนะครับ ให้เราตื่น ลืนตา ดู และจงเดินไปข้างหน้านะครับ ตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับ และจะปลอดภัย ไม่ผิดหวัง สามารถพ้นทุกข์ ได้แน่นอนนะครับ ถ้าทำตามพระพุทธองค์นะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมันไม่มีอะไรยากนะครับ และไม่มีอะไรได้มาง่ายๆนะครับ มันต้องลงมือปฏิบัติด้วยตัวของเราเอง อย่างจริงจัง ถวายชีวิต ต้องยอมลำบากต้องยอมเหนื่อยต้องเพียรกระทำต้องนอนน้อยต้องทำให้เยอะๆนะครับ เจริญสติให้เยอะๆทำให้มากๆนะครับ นี่เห็นไหม ผม เดิมแล้วนับถือศาสนาอิสลามแต่ทำไมผมทำจริงจัง ทำไมผมทำจริงจัง เพราะว่ามันเกิดคำถามในใจลึกๆข้างในไง ว่าเกิดมาเพื่ออะไร ต้องการอะไรกันแน่ และต้องการทำอะไรกันแน่ ใช่ไหมครับ และเกิดมากี่ภพกี่ชาติแล้ว พอแล้วยังเบื่อแล้วยังกับสิ่งที่พบเจอทั้งหลาย อิ่มแล้วยัง ถ้าว่า อิ่มแล้วเบื่อแล้วพอแล้วนะครับ ให้เรายอมนะครับยอมแล้วก็ปฏิบัติตามพระพุทธองค์เลยนะครับ ยอมทุกสิ่งทุกอย่างทิ้งให้หมด จากที่เคยมีมานะทิฏฐิ ที่เคยหัวแข็ง ที่เคยเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ ทิ้งให้หมดนะครับ พลิกชีวิตตัวเองไปเลยนะครับ พลิก แบบ ไม่คาดคิดแบบ เด็ดขาด นะครับแบบเด็ดขาด ไม่แวะซ้ายไม่แวะขวา เดินตรงไปข้างหน้าอย่างเดียวนะครับ เมื่อเราทำได้อย่างนี้แล้วนะครับ มันก็จะหมดกิเลสสิ้นอาสวะทั้งหลายทั้งปวง นะครับอุปทานมันก็เกิดขึ้นไม่ได้ นะครับ หมายความว่าเราเดินหันหลังไม่ได้อีกต่อไปแล้ว มันหันหลังกับหลังไม่ได้อีกแล้วนะครับ สำหรับผู้ที่ยังมีกิเลสตัณหาอยู่นั้น ยังหันกลับหลังได้อยู่นะครับ คือจิตยังมีความเสื่อมอยู่ นั่นเองนะครับ สำหรับผู้ที่หันหลังไม่ได้นั้นเดินกลับหลังไม่ได้แล้วนั้นนะครับ นั่นหมายความว่า จิตไม่เสื่อมแล้วนะครับ มันไม่มีเสื่อมแล้วนะครับ เพราะมันถูกขัดเกลามาอย่างดี ถูกฝึกมาอย่างดีด้วยความตั้งใจนะครับ อาจจะเป็น เคยทำบุญ สร้างความดีสะสมบารมีมาหลายๆภพหลายๆชาติ ก็เป็นได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น เราไม่ต้องไปคิดถึงอดีตนะครับและปัจจุบันก็ไม่อนาคตก็ไม่เอา เอาปัจจุบันเลยทำปัจจุบันถ้าเราไม่ทำในปัจจุบัน แล้วเราจะรู้หรือว่าเราจะ สำเร็จหรือไม่สำเร็จจะมีวาสนาหรือไม่มีวาสนา เรายังไม่ลองทำดูแล้วเราจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องทำก่อนนะครับต้องทำก่อน อย่าไปคาดเดาคิดว่า คนนั้นได้เลยคนนี้ได้มีบารมีเยอะคนนั้นมีบารมีเยอะ แล้วรู้ได้ยังไงอ่ะทั้งที่ตัวเองนี่ก็ยังไม่เคยทำใช่ไหมครับเราต้องลงมือทำก่อนนะครับอาจจะทำได้ก็ได้ จะใช้เวลานานเท่าไหร่นั่นขึ้นอยู่กับสติและปัญญาของแต่ละบุคคลนะครับ ถ้าเดินตามรอยตามคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ผมบอกได้เลยว่า เดินไม่หลงป่าแน่นอนนะครับไม่หลงแน่นอน แต่ถ้า ผิดจากคำสั่งสอนของพระพุทธองค์แล้ว เข้าป่าหลงป่าแน่นอนนะครับ พูดได้ง่ายๆว่าอะไรที่ท่านไม่ได้สอน ท่านไม่ได้กล่าวไว้ อย่าไปทำนะครับ มันเสียเวลานะครับ มันจะทำให้เรานี้เสียมา คือเสียชาติเกิดนั่นเองนะครับ เสียเวลานะครับ ที่ได้เกิดมาแล้ว ได้เป็นมนุษย์แล้ว แทนที่จะปฏิบัติให้ออกจากความมืดได้นะครับ ไปมัวหลงอยู่ กับ ภพต่างๆ ชาติต่างๆ ไม่รู้กี่กับกี่กันนะครับ หาทางสิ้นสุดไม่ได้นะครับ นี่แหละที่ผมเรียกว่า คลิปพิเศษโรตีใส่ไข่นะครับ ผมก็ได้ เล่าเรื่องของผมให้ฟังแล้วแบบคร่าวๆนะครับ ว่าทำไมผมต้องปฏิบัติ อานาปานสติ ทำไมผมต้องเดินตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทำไมผมไม่เดินตามพ่อผม ทำไมผมไม่เดินตามแม่ผม ทำไมผมไม่เดินตามในตระกูลของผมในศาสนาอิสลาม ทำไมผมต้องมาเดินตามรอยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะอะไร ใช่ไหมครับ เพราะความทุกข์ไง เพราะว่าการเกิด มันทำให้เกิดความทุกข์ นะครับ ส่วนในขันธ์ห้ายึดติดอะไรเนี่ยไอ้นี้ผมจะไม่พูดถึงนะ ผมจะพูดถึงตัดบทสั้นๆก็คือการเกิดนี่แหละ คือการทุกข์ ถ้าไม่เกิดมันก็ไม่มีทุกข์นะครับ วันนี้ผมขอจบคลิปโรตีใส่ไข่พิเศษพิเศษ ขอจบลงเพียงเท่านี้ ขอสาธุการกล่าวคำว่าสาธุ